สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมีรถนะครับ Yamaha R3 นะครับผม เข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมคันนี้นะบอกเลยว่าสวยๆนะครับผมคันนี้นะ รถนะครับ จดทะเบียนนะครับผมปี 2018 นะครับผม รุ่นคศ17นะครับผมจดทะเบียนปี 2018 นะครับผมคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับท่อ Akrapovic นะครับผมแล้วก็ไล่น็อตทองเกือบเกือบทั้งคันนะครับผมก็มีไฟเลี้ยวข้างแต่งด้วยนะฮะคันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูนะครับว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับผมคันนี้นะ คันนี้นะฮะ เป็นปลอกแฮนด์เดิมนะครับผมมือเบรกเดิมๆนะครับผม น็อตนะฮะสภาพสวยๆเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะกระจกเดิมนะครับกระจกเดิมนะฮะน็อตนะฮะ น็อตทองนะครับผมชิวหน้าเดิมครับ เห็นไหมฮะชิวหน้าเดิมนะครับผมสภาพเห็นไหมฮะ สวยๆเห็นไหมฮะ นะฮะบางคนเดิมๆนะครับผมเห็นไหมฮะ บางคนเดิมๆนะฮะนี่นะฮะ นะฮะชุดสีนะครับมีรอยบ้างเล็กน้อยนะครับผมเป็นปกติของ R3 ที่ต้องมีนะครับหลายๆคันมีอยู่แล้วครับ นะฮะ คันนี้นะครับผมสภาพสวยๆนะฮะจานหนาๆนะครับจานหนาเตอะเลยนะฮะ น็อตทองนะครับผมเห็นไหมฮะน็อตทองนะฮะ เห็นไหมฮะน็อตทองนะครับผมสภาพสวยๆนะฮะ นะฮะ ไฟเลี้ยวแต่งนะฮะไฟเลี้ยวแต่งนะฮะชุดสีนะครับมีรอยบ้างเล็กน้อยนะครับผมอันนี้เป็นรอยชักแฮนด์จักรยานนะไม่มีผลต่อการใช้งานนะฮะ สภาพสวยๆนะฮะนะฮะอันนี้เรา เปิดเผยไปเลยครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมนะฮะอันนี้รอยแฮนด์จักรยานนะครับผม นะฮะ สภาพนะครับสวยๆเห็นไหมฮะชุดสีนะครับ สวยๆนะฮะ สภาพเครื่องนะสวยไหมสวยๆนะฮะเห็นไหมฮะ ห้องเครื่องสวยๆนะฮะ มีน็อตทองนะครับผม เห็นไหมฮะ ฮะห้องเครื่องสวยๆนะฮะโครงสวยๆนะครับผมเห็นไหมฮะ โครงสวยๆนะครับผมเห็นไหมฮะ คันนี้นะครับมาพร้อมกับเจ้าท่อ Akrapovic นะครับผมเห็นไหมฮะสภาพสวยๆนะฮะ คันนี้นะฮะเห็นไหมฮะน็อตทองเห็นไหมฮะ สภาพสวยๆเห็นไหมฮะ นะฮะน็อตทองนะโช้คสวยๆนะฮะ น็อตสวยมาก นะฮะ ยางเต็มนะฮะยางเต็มนะครับนะฮะ จานเบรกหนาๆนะครับหนาเตอะเลยนะฮะจานเบรกหนาๆเลยนะฮะ น็อตแต่งด้วยนะฮะ สภาพสวยๆนะครับผม นี่นะท้ายเดิมครับ ท้ายเดิมนะฮะเห็นไหมฮะ ยางสวยๆนะครับท้ายเดิมนะครับผมเบาะเดิมครับ เห็นไหมฮะ เบาะเดิมนะฮะสภาพสวยๆเห็นไหมฮะ ฮะ เดิมเดิมๆสวยๆนะครับผมเห็นไหมดอกยางเต็มครับนะฮะน็อตทองนะฮะ น็อตทองนะครับเห็นไหมฮะ น็อตทองนะครับ สภาพสวยๆนะครับเบาะนะครับไม่ขาดนะครับผมสภาพสวยๆนะฮะเห็นไหมฮะ ถังน้ำมันนะครับสภาพสวยๆนะฮะเห็นไหมฮะ สภาพสวยๆนะฮะ สภาพนะฮะนะฮะสภาพนะครับ สวยๆนะฮะ ชุดสีนะครับไม่มีร่องไม่มีรอยนะครับนะฮะ ชุดสีไม่มีร่องไม่มีรอยนะครับสภาพสวยๆนะฮะ เห็นไหมฮะชุดสีนะฮะไม่มีร่องไม่มีรอยนะครับ เห็นไหมฮะสภาพสวยๆครับ นะฮะ น็อตเครื่องเป็นมีแต่งตัวนึงนะครับผมเห็นไหมฮะสภาพสวยๆนะครับ เห็นไหมฮะ สวยเลยนะฮะ อันนี้นะ พาดูโดยรวมนะครับผม โดยรวมนะครับผมตำหนินะฮะแทบไม่ค่อยมีครับมีแต่ฝั่งขวานะฮะเล็กน้อยนะครับผม นะฮะ สภาพโดยรวมนะเป็นไงบ้างฮะสวยๆเห็นไหมฮะ นะฮะโดยรวมสวยๆนะฮะ มีแค่เห็นจักรยานนิดเดียวเองครับผมนะฮะไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ สภาพเห็นไหมฮะ ผมพามาดูไมค์นะครับว่าไมค์เท่าไหร่นะครับ คันนี้นะฮะไมค์นะฮะ อยู่ที่นะครับ20,023 กิโลเท่านั้นนะครับผมคันนี้นะฮะ สภาพนี้อย่าให้พลาดนะครับผมนะฮะผมพามาดูระบบไฟครับ ไฟเลี้ยวซ้ายนะฮะ ติดนะฮะ ไฟเลี้ยวขวาครับ ติดนะฮะ แต่ดังฟังชัดนะครับ ผมพามาฟังเสียงเครื่องนะครับผมนะฮะ เสียงเครื่องนะครับ เดินเรียบๆนะครับผม นะฮะ เดินเรียบๆนะครับ นะฮะ ไฟสต็อปนะครับ เห็นไหมฮะ ติดเขาเห็นไหมฮะติดนะฮะเห็นไหมฮะติดนะฮะ ไฟสูงติดนะฮะไฟสูงติดนะฮะ เครื่องเดินเรียบๆนะครับผม นะฮะ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ ฟังเสียงเครื่องครับ ขอดับเครื่องก่อนนะฮะอีกคนครับ เสียงดังนะฮะโทษทีครับ อันนี้นะฮะรถ R3 นะครับเครื่องเดินเรียบๆนะครับมีของแต่งนะครับ มีบ้างนะครับผมนะฮะ ชุดสีมีตำหนิจุดเดียวนะฮะไอ้มีตำหนิฝั่งขวานะครับตรง ที่จักรยานนะครับนิดเดียวครับผมนี่ไม่ผลต่อการใช้งานครับ คันนี้นะฮะ รถนะครับ Yamaha R3 นะครับ จดปี 2018 นะครับผมคันนี้ทำไมอยู่ที่ 20,000 กว่าโลครับ คันนี้นะ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ นะฮะกุญแจมี2ดอกนะครับเอกสารพร้อมโอนเลยนะฮะ ไล่น็อตทองทั้งคันนะครับผมคันนี้นะฮะ เปิดราคานะครับอยู่ที่นะครับ 82,900 บาทเท่านั้นนะฮะ ใครสนใจนะครับติดต่อได้ที่ 085-953-4749 นะครับผม วันนี้ครับขอขอบคุณครับ